สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนช่องเที่ยวไปกับออนทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเที่ยวไปกับออนนะคะ คลิปนี้ครูออนจะพามารีวิวนะคะ ฟู้ดคอร์ทโลตัส ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 9นะคะ ดูซิว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหน ไปดูกันเลย สุกี้ โอ้อาหารมีให้เลือกกินเยอะแยะมากมายนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ โต๊ะนั่งก็เก๋ๆนะคะ มีโต๊ะยาวให้นั่งด้วย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ตามสั่งก็น่ากินนะคะ อันนี้ข้าวมันไก่ อันนี้ก็ตามสั่งนะคะ ผัดไทย ผัดไทยไฮโซ ข้าวไข่เจียว ไข่เจียวแกงป่าแกงจืด แกงส้ม และส้มตำนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องมาซื้อคูปองก่อนนะคะ ได้มาแล้วคูปองเดี๋ยวไปเลือกหาอาหารก่อน ไม่รู้จะกินอะไรดี สงสัยได้กินก๋วยเตี๋ยวแน่เลย และเราก็ได้แล้วนะคะ เราเลือกลูกชิ้นต้มยำนะคะ ร้าน ต้มยำนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน และเราก็เดินมาเลือกโต๊ะแบบนี้นะคะ โต๊ะแบบนี้ โต๊ะยาวๆนะคะ ดูมันนั่งน่าสะดวก ดูนั่งน่าอร่อย มารีวิวกันค่ะทุกคน โอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นรวมนะคะ ลูกชิ้นแคระ กินลูกชิ้น อร่อยเลย ลูกชิ้นกุ้ง เส้นก็เหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่ม มันอร่อยมากค่ะทุกคน มันอร่อยมากค่ะ มาเลยนะคะถ้าใครแวะมานะคะ ฟู้ดคอร์ท โลตัสนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย